เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การีนา Free Fire ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ต้องมีเอฟเฟกต์เพลงต่อท้ายนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปิดไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ครับ มีอยู่คำถามหนึ่งอยากจะถามคุณผู้ชมทุกคนเลยว่า ตั้งแต่เล่น Free Fire มาเนี่ย มีใครที่ไม่รู้จักคำว่าเกลือบ้างครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าจะรู้จักเกลือกันทุกคนแน่นอนนะฮะ เรียกได้ว่าเค็มกันจนเคยชินเลยทีเดียว โดยเฉพาะผมที่เป็นสายเติมเนี่ย เกลือทุกกิจกรรมจริงๆครับ ไม่ว่าจะสุ่มจะซื้ออะไรนี่ก็เกลือตลอด เหมาตู้ทุกอย่างนะฮะ แต่ว่าวันนี้ครับ ผมจะมาชวนคุณผู้ชมบอกลาความเกลือที่เคยผ่านมาฮะ เพราะตั้งแต่เติมแพ็คโปรเสริม dtac Free Fire เนี่ยก็บอกลาความเกลือไปได้เลยนะครับ เพราะเวลาเติมปุ๊บเนี่ย นอกจากที่เราจะได้กล่องไอเทมมาเนี่ยยังไม่พอนะ เปิดกล่องมาปุ๊บ เรายังได้รับเป็นโทเค็นเพื่อเอาไปเลือกแลกรับของรางวัลที่เราต้องการได้เองอีกด้วยนะครับ คือไม่ต้องมาลุ้นเปิดกล่องให้เกลือเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ โดยของรางวัลที่เท่ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งงาน Mary Costume อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่ผมยังไม่มีด้วยนะ เนี่ยเติมแค่โปรเสริม 49 บาท ก็ได้กล่องสุ่ม 2 กล่อง เอาไปเปิดต่อได้เลย คือเปิดยังไงก็ได้ชุดแน่นอนนะครับ เท่สุดๆ และยังไม่หมดนะครับ ยังมีแพ็กเกจที่เริ่มต้นแค่ 11 บาท แต่ได้รับปืน AK มังกรฟ้าเลเวล 7 ถาวรอีกด้วยนะครับ เฮ้ย มันจะคุ้มเกินไปปะเนี่ยคุณผู้ชม 11 บาทได้ AK ถาวร และถ้าเรายิ่งเติมเยอะเนี่ย มันก็จะ on top สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเติมครบ 500 บาทก็ได้เป็น skin ปืน Arc Cyber Bounty Hunter ถาวรนะครับ แต่ถ้าเติมครบ 3,000 บาท ก็จะได้เป็น skin ซองควงม่วงแรปเปอร์อันนี้อีกด้วยนะฮะ แม่เรียกได้ว่าเจอแพ็คโปรเสริม dtac Free Fire เข้าไปเนี่ยก็ความเกลือหายไปจากชีวิตเลยทันทีนะครับ ก็รีบๆมาเติมกันนะฮะ สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เติมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ พอเราไปเติมซื้อแพ็คโปรเสริม dtac Free Fire ต่างๆ เนี่ย ก็จะได้เป็นกล่องสุ่มแบบนี้มานะครับ มันจะมีกล่องสีแดงที่เอาไว้สุ่ม AK มังกรฟ้าเลเวล 7 ถาวร กับกล่องสีฟ้าที่เอาไว้สุ่มชุดแต่งงานกับซองควง dtac นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์เปิดให้ดูทั้ง 2 กล่องเลยนะฮะ ผมจะเปิดกล่องสุ่มชุดแต่งงานก่อนเลยนะครับ เพราะว่า ID เนี้ยผมยังไม่มีชุดนี้นะครับ ลองที่ 10 กล่องแรก เฮ้ย มาเลยคุณผู้ชม ได้เป็นทรงผมมาก่อนชิ้นแรกนะครับ โห แล้วดูโทเค็นดิ ออกทีละ 10 อันน่ะ คุณผู้ชม เฮ้ย มันออกเยอะไปเปล่า เฮ้ย มาอีกแล้ว อ้าว ได้รองเท้า 10 กล่อง ได้ 2 ชิ้นแล้วนะ แล้วก็ได้โทเค็นมาเก็บบานเลยนะครับ รอบนี้ลองเปิดสัก 5 กล่องละกัน เฮ้ย ได้เสื้อ เฮ้ย ออกง่ายจังคุณผู้ชม เฮ้ย กางเกง เฮ้ย นี่มันครบแล้วปะเนี่ย เสื้อกางเกง ทรงผมรองเท้า 15 กล่องเองนะคุณผู้ชม นี่ยังไม่ได้เอาโทเค็นไปแลกนะครับ เปิดปุ๊บก็ได้ชุดครบแล้วอะ ต่อไปมาดูกล่อง AK มังกรนะครับ อันนี้ผมเปิดให้ดูเฉยๆนะ เพราะว่าผมมีแล้วนะครับ เปิดหมดเลย 30 กล่อง เฮ้ย ได้เลยเหรอ อ๋อ ได้เป็น AK มังกรเลเวล 1 ครับ อันนี้ยังได้แค่เลเวล 1 อยู่ แล้วก็เป็นพวกโทเค็นนะครับแต่อันนี้ผมเจอกล่องสะสม Free Fire ฮะ ไอ้กล่องเนี่ยของดีครับ เดี๋ยวพาไปดู คือในกล่องเนี้ยมันจะได้เป็น AK มังกรเลเวล 1 แล้วก็หินอัปเกรดอีก 1,450 ก้อนนะครับ คือสามารถอัพจากเวล 1 ไปเวล 7 ได้เต็มเลยนะ นี่เดี๋ยวผมจะโชว์เปิดให้ดู 2 กล่องเลยนะฮะ ดูนะครับ อย่ากระพริบตาป้าบ <laughs> เห็นป่ะคุณผู้ชม เนี่ยแหละ AK มังกรเลเวล 7 นะครับ อุ้ยคุ้มมากเลยนะ 30 กล่องนี่ได้แล้วอะแต่ถ้าคุณผู้ชมดวงดีกว่าผมอะก็อาจจะเปิดได้ไวกว่านี้นะครับ หรือถ้าใครที่ดวงไม่ดีเลยจริงๆ เปิดได้แต่โทเค็น เราก็ยังเอาโทเค็นมาแลกของรางวัลที่หน้านี้ได้อยู่ดีนะครับ คือเรียกได้ว่ายังไงก็ได้ของรางวัลน่ะ บอกลาความเกลือได้เลยนะฮะ นี่นะฮะคุณผู้ชมชุดแต่งงานแมรี่ costume พร้อม AK มังกรฟ้าเลเวล 7 ถาวร โอ้โห โคตรสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะครับ ใครสนใจเนี่ยรีบกดไปเติมได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะฮะ เติมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์มาอีกแล้วนะครับ โดดอย่างมีสเต็ปเจ็บอย่างมีสไตล์ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งงาน Mary Costume ในเกมของจริงกัน คือชุดเนี้ยผมอยากได้มาตั้งนานแล้วนะ เห็นคนเขาใส่กันไง แล้วผมก็แปลกใจ เฮ้ย ไปเอาชุดมาจากไหน เพราะว่าในเกมมันไม่มีขายนะครับ ชุดเนี้ย ชุดตัวผู้ชายที่เป็นชุดสูทแต่งงานสีขาว ปกติผู้ชายเนี่ยจะมีแต่ชุดสูทสีดำใช่ไหมถ้าใครใส่ชุดนี้มาผมว่าก็น่าจะแรพอสมควรเลยนะครับ มาครับ จังหวะนี้ลงกันที่โรงสี โอ้โห แดงเถือก มาแล้วครับ ได้ซองควง dtac มาก่อน จังหวะนี้ วิ่งใส่เลยฮะ หนึ่งคนครับ ปังไปก่อนหนึ่งโบะโอ้โห หัวลั่น หัวลั่นกันเลยทีเดียว จังหวะนี้ เฮ้ย ผู้ใดยิง ปังไปอีกหนึ่งโบะโอ้โห ถึงกับคาน มาเฟีย 1 2 3 4 5 นี่นะไปโดดใหม่ก่อนนะไอ้น้อง ดูด้วยว่าพี่ในชุดแต่งงาน แต่ไม่ได้มาแต่งงานนะพี่นี่มางานแต่ง <laughs> รีบยิงรีบไปกินโต๊ะจีนงานแต่ง แล้วผมจะเนอทำไมครับเนี่ย เล่นไปเล่นมาละเนอเฉย วันนี้เปลี่ยนใส่ skin ซองควง dtac มารีวิวโดยเฉพาะเลยนะครับ ปกติผมจะเล่นเป็นซองควงม่วงแรปเปอร์นะก็สลับกันบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวมาช็อป AK ที่ตู้2 เหรียญ คุ้มๆ ดูพร้อมชุดพร้อม AK พร้อมคองสวงนี่และข้างล่าง จังวันนี้ดึงไปหนึ่งปึ๊บแม่ถึงก็แตกกันเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยผมเปิด30 กล่องได้เลยนะ คือคิดง่ายๆอ่ะก็กล่องละ 11 บาท คือเราเติมโปรเสริม 11 บาทเนี่ยเราได้ 1 กล่องถ้าเราจะเติมให้ได้ 30 กล่องเราก็เติมแค่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับโอ้เมื่อก่อนตอนผมซื้อ skin นี้ครั้งแรกอ่ะกว่าจะอัพเต็มเลเวล 7 โดนไป 3,000 กว่าบาทเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่ายุคนี้แค่ซื้อโปรเสริมอินเทอร์เน็ต dtac freefire เนี่ยก็ได้กล่องสุ่มแล้วเอาไปเปิดลุ้นของรางวัลได้เลยนะครับ แม่คุ้มกว่านี้มีอีกไหม และข้างหน้านั้นผู้ใดละมาชุบกัน แสงนะมันแยงตา แต่เธอส่งยิ้มมานะมันแยงใจ และใครนะมานั่งยิ้มอยู่ริมระเบียงทำไม <laughs> ใครก็มานั่งแอบอยู่ตรงนี้ แคมป์บอนี่ น่าจะเป็นสายแคมป์แน่นอน อันนี้อยู่ในโหมด rank นะครับมา rank 14อุ้ยเต็มตี้เลยคุณผู้ชม ริมรั้วโหเจ็บเจ็บเจ็บจัด เจ็บจัดโอ้ไม่ล่วงด้วยสวยแล้ว สวยแล้ว ผมเนี่ยสวยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เล่นระเบิดไม่เล่นระเบิด โอ้ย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  สวยแล้วสวยแล้วมัวแต่เล่นมัวแต่เล่นเอาแล้วไง อย่าโยนระเบิดเข้ามานะเพื่อน วายละเพื่อน รอแป๊บนึงขอออกก่อน ไม่ดีนะ เล่นระเบิดอ่ะเจ็บไว้เป็นไว้ ตึงเหรอเราอ่ะ ตึงเปี้ยเหรอ ตึงเปี้ยเหรอ เหล็กหนึ่งแม่นางเคนหลี อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้จ้า ไม่รู้เรื่อง เกือบตายคาไอวอตัวเองแล้วไหมล่ะ และใครนะมากระโดด มากระโดด มากระโดดเล่นอะไรอยู่ชั้นสองแม่ไม่โดน ยิงปุ๊บแล้วแอบปั๊บ ออกมาเถอะเพื่อน ฉันนะก็อยากจะรีบไปกินโต๊ะจีน วันนี้ฉันตั้งใจจะไปกินปลากระพงนึ่งมะนาว ต้องรีบไปนะ เดี๋ยวอาหารหมด เสิร์ฟทีนี้ยังกระแรงลง แน่วิ่งอย่างนี้เลยเหรอ แปะหัวไปหนึ่งปึ๊บ thank you นะเพื่อน ชื่ออ่านว่าอะไรนะ อันแน่ละพาใครมาด้วยอารมณ์ไปอีก พามาเป็นขบวนกันไปบอก จังหวะนี้ขอซ้ำทิ้งก่อน น้องกล้วย เฮ้ย มาอีกเหรอ มาเยอะไปเปล่า เป็นซะด้วยนะเราอะ ไอ้วอไวนะ เอ้า วิ่งหนีเฉยโอ้โห จะได้กินไหมเนี่ยโต๊ะจีนวันเนี้ย เอาไปไหนแล้วไวแท้ คิดจะวิ่งเธอก็วิ่งแบบที่คิดรู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตฉันเหนื่อยเอาระเบิดไปคุยอุ๊ยเจ็บนะน่ะ115นะนะเจ็บช้ำปางตายชีวิตวุ่นวายเอาไปอีกหนึ่งลูกเอาหัวแตก <laughs> จะแอบทำไมเนี่ยไอ้หมอนี่วิ่งเป็นหนังอินเดียเลยมีวิ่งรอบรั้วด้วยนะ ตายเพราะปืนไม่ชอบชอบแตกเพราะระเบิด เฮ้ยแล้วใครมาอีกแล้ว แม่นางเสื้อเหลืองล้มไปอีกหนึ่งจังหวะนี้ซ้ำเลยเฮ้ยแล้วพาเพื่อนมาด้วยยืนยิ้มอยู่ริมรั้วอีกแล้วเดี๋ยวนี้เจอแต่แก๊งยืนยิ้มอันแน่มีวิ่งอยู่หลังซากอีกหนึ่ง จะไปดึงเพื่อนแน่ๆไอ้หมอนี่ ไม่ให้ดึงนะอ้าวมาอย่างนี้มางี้หัวแตกไปอีกหนึ่งปื๊บตาอ้ำ <laughs> ใช่ไหมชื่ออ่านว่าตาอ้ำใช่ไหม ภาษาอะไรไม่รู้แปลกๆแต่ว่าเดานะอันนี้ที่อ่านคือเดาล้วนๆนะครับถูกผิดขออภัย และใครเข้ามาข้างล่างอีกแล้วโอ้โหจังหวะนี้สับไปก่อนหนึ่งแป๊ะเอาล่วงเฉย ตัวนิ่มนะเราอะ เพิ่งเกิดใหม่มาบ่นี่ ยิงปุ๊บแตกปั๊บยิงปั๊บแตกปุ๊บเฮ้ยยิงปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ก็แอบอยู่หลังรั้วปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเอาวิ่ง วิ่งออกมา วิ่งออกมาอย่างนี้ล้มอีกหนึ่งนะดอก29แรงนะไอเคมังกรอ่ะ เข้า36ส่วนในคนสุดท้ายนี่มันเล่นเรียก airdrop อย่างนี้เลยนะท้าทายอำนาจมืดใช่ไหมเนี่ยเราอ่ะเห็นนะเห็นแวบๆนะ แปลงร่างเป็นลิง ลิงจักจัก รักจริงๆเกือบเนียนแล้วแปลงร่าง นี่โชว์ท่า AK มังกรเลเวล7ก่อนเข้าวง สุดจัดประหลัดยังมาเติมนะครับอย่าลืมนะฮะโปรเสริมอินเทอร์เน็ต dtac freefire นะครับเติมเน็ตปุ๊บได้ของแถมเป็นกล่องสุ่มเอามาเปิดลุ้นปืนลุ้นชุดอีกต่างหากนะฮะบอกลาความเกลือกันได้เลยทีเดียวนะครับ และจังหวะนี้ฮะด้านหน้าเจ้าบ่าวสลับสับ AK สับยิงไป1ตัว2ตัวสับไปอีกรอบเจ็บหนักๆและล้มเรียบร้อยหลังไอวอ ผู้ใดยิงกันอยู่ไม่รู้ที่รู้ๆจังหวะนี้มันต้องแจม มีเสียงปืนเกิดขึ้นเล็กน้อยด้านหน้าจังหวะนี้สับไปอีกสับไปอีกล็อกใครก็เหนี่ยวไกลอย่างเดียวสับไปอีกไม่รู้โดนไม่โดนสับอย่างเดียวฮะตอนนี้เริ่มงงตัวเองเหมือนกัน สับขึ้นแดงยิงไว้ก่อน ได้คิวตอนไหนไม่รู้ยิงอย่างเดียวว่าไอ้นี่อีกแล้วมาเฟีย1 2 3 4 5ไอ้นี่เป็นตัวตอนต้นเกมนี่หว่าจำได้นะ1 2 3 4 5เนี่ยส่วนใหญ่ชื่อเป็นตัวเลขจะจำได้นะ คือคนที่มีชื่อเป็นตัวเลขต่อท้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเท่ทุกคนนะโดยเฉพาะต่อท้ายด้วย3 2 1นะฮะ <laughs> จำง่ายนะครับแม่ใครๆก็จำได้นะ PPZ 321เฮ้ยข้างหน้าอะไรแวบๆตัวอะไรครับ ตัวอะไรฮะเอ้าอะไรจะย่อหรือจะยิงจะย่อหรือยิง เหมือนงงๆกับชีวิตนะเราอ่ะนี่โชว์ท่า AK มังกรเลเวล7อีกหนึ่งทีมันจะเท่ก็ตรงท่านี่แหละนะ ปืนนะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีท่านี่คือเอาไว้แอคสาวได้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็19คิวแล้วนะครับวันนี้รู้สึกยิ่งยิงนี่จะยิ่งไหลนะไอ้ที่ยิงได้เยอะนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะชุดใหม่ล้วนๆชุดใหม่อะไรก็ดีแล้วใครนะมาแว้นรถนะใจคอจะแว้นขึ้นเนินลงมานี่ลงมาคุยกับ AK ก่อน มันไม่น่าขึ้นได้นะเนินนั้นน่ะ มันชันจัดๆเฮ้ย อุ้ยเสื้อแรงคุณผู้ชมเสื้อแรงมาอุ้ยตึงตึงตัวนี้ตึง ตึงตึงตึงเปี้ยหมายถึงล้มดังตึง อยู่ดีๆก็วูบ อีหยังวะ ตอนนี้ก็คนท้ายสุดยอดมนุษย์อุลตร้าแมนตับเป็ดแล้วนะฮะแอบอยู่ไหนครับเนี่ยบ้านนี้หรือเปล่าสถานที่ยอดฮิตของชมรมคนชอบวงสุดท้ายแต่ว่าไม่มี น่าจะอยู่แถวนี้นะฮะวงมันก็เหลือนิดเดียวอุ๊ยนั่นไงเห็นแล้ว ยืนยิ้มอยู่หลังรั้วอีกแล้วจังหวะนี้ดึงไปหนึ่งปื๊บไม่โดนเดี๋ยวผมจะโชว์ AK มังกรดึงหัวส่งท้ายให้ดูนะครับจังหวะนี้เฉียงออกมาแล้วดึงหัวไป2ปื๊บ ถึงกับร่วงกันเลยทีเดียว ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมโหวันนี้ได้ดูของ dtac หลายอย่างเลยนะชุดแต่งงาน AK มังกรแล้วก็ของซวง dtac ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับแพ็คโปรเสริมอินเทอร์เน็ต dtac freefire สามารถกดดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับเติมได้ถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับ